ค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กที่อำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายยังคงพุ่งสูงติดอันดับต้นๆของประเทศไทยอย่างต่อเนื่องนะครับไม่เพียงแต่ว่าส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่เท่านั้นครับภาคการท่องเที่ยวของจังหวัดเชียงรายเองก็ได้รับผลกระทบอย่างหนักในช่วงนี้ครับ หมอกควันจำนวนมากนะครับยังคงลอยปกคลุมตัวเมืองแม่สายจังหวัดเชียงรายครับซึ่งเกิดขึ้นต่อเนื่องมานานนับสัปดาห์ส่งผลให้ภาคการท่องเที่ยวนะครับยังคงได้รับผลกระทบ โดยจะเห็นได้ว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางมาเที่ยวที่อำเภอแม่สายช่วงเช้านี้นะครับค่อนข้างบางตาครับเพื่อหลีกเลี่ยงหมอกควันที่เกิดขึ้นมีเพียงบริเวณหน้าด่านพรมแดนเท่านั้นครับที่มีชาวบ้านทั้งสองประเทศเดินทางเข้าออกครับ ผู้ค้าในตลาดสายลมจอยบอกนะครับว่าปัญหาหมอกควันส่งผลให้นักท่องเที่ยวไม่เดินทางเข้ามาในพื้นที่ครับและไม่รู้ว่าสถานการณ์จะดีขึ้นเมื่อไหร่เพราะเข้าใจว่ารัฐบาลไม่สามารถห้ามประเทศเพื่อนบ้านไม่ให้เผาได้ครับจึงหวังให้ฝนตกลงมาแก้ไขปัญหาในตอนนี้ครับ
เรามาเจอหมอกควันแล้วก็โอ้ยเขาดูข่าวอ่ะ
ครับ
ดูข่าวแล้วก็ คนก็ไม่มาหรอก ไปทะเลหมดอ่ะ อย่างที่บอกแหละไปทะเลหมด มันเป็นแบบนี้ไม่รู้ทำไง
แล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปอีกนานๆนี่เราจะไหวไหมครับเนี่ย
ก็ถ้าหมอกควันมันหายแล้วก็โอเคอยู่อ่ะ
อืมแต่ถ้าเป็นอย่างนี้ไปสักอาทิตย์สองอาทิตย์อย่างเงี้ย
มันก็โอ้เนี่ยจะเป็นเดือนแล้วนะหมอก หมอกควันเนี่ยมันไม่หายอ่ะฝนก็ไม่ตก เนี่ยมันเป็นแบบนี้ถ้าหมอกควันหายนี่คนจะมาอยู่ ถ้าหมอกควันไม่หายไม่มีมาหรอกเพราะเขาดูข่าว
ซึ่งสอดคล้องกับผู้ประกอบการด้านการท่องเที่ยวที่อำเภอเชียงแสนระบุว่าถูกยกเลิกยกเลิกทัวร์ชมทิวทัศน์แม่น้ำโขงไปร้อยละยี่สิบครับซึ่งปีนี้นะครับได้รับผลกระทบอย่างหนักโดยเชื่อว่าควันที่มีจำนวนมากนี้นะครับเกิดขึ้นจากการขยายพื้นที่ทางการเกษตรในฝั่งเมียนมาและลาวครับประกอบกับการเกิดไฟป่าในพื้นที่ประเทศไทยทำให้ผลกระทบเกิดขึ้นเป็นวงกว้างครับ
ตรงๆเลยนะครับก็คือเกิดจากการเผาป่าแน่นอนนะครับอย่างประเทศไทยของเราเนี่ยนะครับเขาจะมีห้ามเผาป่าใช่ไหมครับแต่ก็ยังมีไฟป่าบ้างเป็นป่าปลายแต่ทางพม่ากับทางลาวเนี่ยไม่แน่ใจว่าเขาจะมีกฎ หมายเรื่องกฎระเบียบในเรื่องการเผาป่าหรือเปล่านะครับแต่ที่ทางแน่ๆก็คือทางพม่ากับทางลาวเองเนี่ยผมทราบมาว่าไม่น่าจะมีเรื่องกฎหมายเรื่องการเผาป่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย หมอกควันที่มาจากทางพม่าเองนะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับประจวบเหมาะกับทางลาวก็เหมือนกันเพราะว่าเขาน่าจะเพิ่มพื้นที่เพาะปลูกทางการเกษตรนะครับไม่ว่าจะเป็นข้าวโพดเองไม่ว่าจะเป็นยางพาราเอง
โดยวันนี้นะครับค่าฝุ่นละอองขนาดเล็กนะครับวัดจากกรมควบคุมมลพิษเมื่อเวลา สิบนาฬิกาครับสามารถวัดได้ สามร้อยเก้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรเป็นอันตรายต่อสุขภาพครับดังนั้นครับประชาชนยังคงต้องป้องกันตัวเองจากฝุ่นควันโดยเฉพาะเด็กเล็กและผู้ป่วยกลุ่มเสี่ยงครับ ครับสำหรับอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายนะครับพบว่ามีผู้ป่วยนะครับที่ต้องใส่เครื่องช่วยหายใจหรือว่าต่อเครื่องช่วยหายใจแล้วจำนวนแปดคนซึ่งทำให้ทางสาธารณสุขจังหวัดเชียงรายเองนะครับก็ได้มีการออกมาประชาสัมพันธ์ให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวในพื้นที่เพื่อป้องกันตัวเองจากภาวะฝุ่นควันที่กำลังเกิดขึ้นครับ